สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปสักพักหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าติดภารกิจในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะคะ หัวข้อเนี่ยมีความสำคัญมากเลย อยากจะมาทำความเข้าใจและก็ขอความร่วมมือกับผู้รับบริการที่มารับบริการที่โรงพยาบาลนะคะ การแจ้งข้อมูลตามจริงอย่างครบถ้วนจะช่วยให้รักษาผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นการลดความเสี่ยงให้กับบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะ การปกปิดข้อมูลช่วงโควิดระบาดเมื่อมารับบริการที่โรงพยาบาลส่งผลเสียมากกว่าที่คิด ส่งผลเสียกับใครบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เสี่ยงต่อตัวของผู้ป่วยเองค่ะ การที่ผู้ป่วยปกปิดข้อมูลแพทย์ผู้รักษาและพยาบาลจะให้การดูแลเหมือนผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจทั่วไปนะคะ เนื่องจากโควิด สิบเก้า มีอาการคล้ายโรคหวัด หรืออาการคล้ายโรคติดเชื้ออื่นๆค่ะ และการรักษาโควิด สิบเก้า มียาเฉพาะที่ไม่ใช่ยารักษาโรคหวัดทั่วไปนะคะ ทำให้ผู้ป่วยเสียโอกาสในการรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ความเสี่ยงข้อที่สอง เสี่ยงต่อญาติของผู้ป่วยค่ะ จากข้อมูลที่ผ่านมา ผู้ป่วยติดเชื้อจากสมาชิกในครอบครัว เนื่องจากอยู่บ้านเดียวกัน มีการทำกิจกรรมอย่างใกล้ชิด หากวินิจฉัยได้ล่าช้า อาจทำให้เกิดการแพร่กระจายต่อบุคคลอื่นเป็นวงกว้างค่ะ ข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ หากบุคลากรทางการแพทย์สัมผัสผู้ป่วยโดยไม่ได้สวมอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม เสี่ยงต่อการรับเชื้อจากผู้ป่วยได้ค่ะ และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ อาจจะมีการแพร่กระจายเชื้อในโรงพยาบาลอย่างเป็นวงกว้างเลยค่ะ ปิดตึกกักตัวเจ้าหน้าที่ไม่มีคนดูแลนะคะ และความเสี่ยงข้อสุดท้าย เสี่ยงต่อผู้ป่วยรายอื่นที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ อืม มีความเสี่ยงอะไรอีกนะ อ้อ เสี่ยงต่อคนที่บ้านของหมอพยาบาลด้วยนะคะ เราจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ มีอยู่สามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยสม่ำเสมอ ข้อที่สอง ล้างมือบ่อยๆนะคะ ข้อที่สาม ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนไม่ปกปิดข้อมูลค่ะ การปกปิดข้อมูลช่วงโควิดระบาดเมื่อมาโรงพยาบาลส่งผลเสียมากกว่าที่คิดเลยนะคะ ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์อยากขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะ โปรดช่วยเราด้วยการให้ความร่วมมือให้ข้อมูลตามจริงเมื่อมาโรงพยาบาล อย่าปกปิดให้ข้อมูลจริงนะคะ อย่าอายที่จะพูดความจริง การให้ข้อมูลตามจริงอย่างครบถ้วน เป็นการป้องกันตัวคุณเอง และคนที่คุณรักให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วเราจะข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากของการระบาดโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้ เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย